สวัสดีครับวันนี้เราจะมาติดตั้ง hook หลังคากระเบื้องเมทัลชีทนะครับหรือว่า L-feet นั่นเองตามภาพนะครับตามภาพ L-feet นะครับซึ่งเราวางแบบไว้นะครับฝั่งนี้ฝั่งด้านหน้าของแผงตัวนี้สองแผงนะครับเราจะติด L-feet ตัวสั้นนะครับส่วนฝั่งด้านนู้นเราจะติด L-feet ตัวยาวเพราะว่าหลังคาเรามัน slope ลงไปนะครับตัวนั้นเราต้องใช้ตัวยาวที่จะยกนะส่วนด้านหลังเราจะใช้ตัวฐานปรับระดับนะครับเพื่อปรับระดับให้มันได้องศาให้ใกล้เคียงกับ สิบห้า องศามากที่สุดนะครับขั้นตอนการยิง L-feet ของกระเบื้องหลังคาเมทัลชีทนี่ก็ไม่ยากนะครับตอนแรกเราก็ถอดแค่สกรูเดิมออกนะครับ ถอดสกรูเดิมนะครับแล้วก็เอา L-feet เข้าไป นะครับนี่นะครับ L-feet เวลาหันนะครับ ก็ให้หัน ตัวด้านรับกับรางออกด้านนอกนะครับ เพื่อที่เราจะปรับระดับรางได้นะครับ หันออกด้านนอกนะครับนะครับนะครับโอเคนะครับ ทีนี้เราก็ยิงอัดเข้าไปครับ โอเคตัวนี้ครับรางก็จะรับกับรางด้านนอก นะครับ โอเคเราก็มายิงตัวสั้นฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้เรายิงตามแบบนะครับข้างหน้าสองตัว นะครับการสกรูเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ยิงอัดเข้าไปครับ โอเค ทีนี้เราก็จะเอารางใส่เลยนะครับ เราไม่รอขั้นตอนนะครับ ฝั่งนู้นนะครับ ช่างดูไปช่วยฝั่งนู้นเราก็ใส่สกรูน็อตที่จะยึดกับรางนะครับใส่สกรูเข้าไปโอเค นะครับฝั่งนั้นก็ใส่ทีนี้เวลาใส่รางนะครับดูเทคนิคนึงครับรางก็จะมีร่องอยู่สองอันนะครับ คือร่องด้านข้างและร่องด้านบน ด้านบนเราจะรัดกับแผงนะครับ ด้านล่างเราก็จะเอาเข้ากับตัวน็อตยึดรางตัวนี้นะครับสอดเข้าฝั่งนี้นะสอดเข้าแล้วเลื่อน ให้เลยมานะครับ ฝั่งนั้นก็สอดเข้า ปั๊บได้แล้ว ทีนี้เรารางเราปรับระดับ นะขนาดถ่ายระดับให้มันเท่ากันนะครับ ซึ่ง เราวัดไปเรียบร้อยแล้วตามขีด เราจะเช็คระดับอีกทีหนึ่งนะครับ เช็คระดับซ้ายขวา ซ้ายขวาบนล่างอีกทีหนึ่งนะครับ นี่เราล็อกไว้ก่อนนะครับ เราจะเอาระดับน้ำมาจับนะครับ สภาพนะครับ ฝั่งนู้นก็จะยกขึ้นมาสูงกว่า นะฝั่งนี้ก็จะเตี้ยกว่านะครับ แต่ผมก็จะดูปรับระดับอีกทีหนึ่งวันนี้เราจะปรับระดับน้ำนะเนื่องจากว่าหลังคามันลาดเอียงไม่เท่ากันนะครับแล้วก็
ตารางขึ้นสุดเลย
ทิศใต้มันอยู่ฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้น
ถ่ายยังขึ้นสุดเลยถ้าเราไปปั๊บหัว
นะครับ เราก็เลยใช้ hook ตัวสูงนะครับแล้ว L-feet ตัวสูงอยู่ด้านต่ำกว่า เพื่อให้มันยกสูงนะครับทีนี้เราก็ปรับระดับ น้ำนะครับ ให้ ระดับน้ำมันตรงกัน
เนี่ยนะขึ้นสุดเลย ให้ปั๊บหัว
นะครับตัวนู้นก็ปรับตัวให้ขึ้นสุดเลย
เออ
โอเค
ทางไหนลง
จับระดับน้ำปรับทางใดทาง โอเคเริ่มลง
ลงครับ สุดหรอ
ต้องกับตัวลง
นิดหนึ่งไหมพอแล้วทางนี้ขึ้น ทางนี้ขึ้น
ตัวนี้ลงมาเลยดิยันยนตัวนี้จะติดขอบตัวนี้ต้องขึ้นตัวนี้ต้องชิดขอบพอดี
ขึ้น ขึ้นขึ้นอีกนี่
ขึ้นแล้วล่ะ
ขึ้นอีกแล้ว
ล็อกเลยโดล็อกตัวนี้ล็อกแน่นเลยโด
ข้าตัวเราจริงไง
เนี่ยตัวนั้นลง
ตัวนี้ตัวนี้ ขาทางนี้นะครับ เราใส่รางปรับระดับนะครับ แล้วก็จะใส่รางเข้าไป ใส่รางเลื่อนเหมือนเดิมนะครับ ซ้ายขวา นะครับเราก็จะปรับระดับด้วยระดับน้ำนะครับทีนี้ ปรับตัวนู้น โอเคคนหนึ่งดูระดับน้ำนะครับหนึ่งจะปรับตอนนี้จะล็อกฝั่งนี้เท่าไหร่
ดูสิ
เอาหางทางผมมั่ง
ปรับทางเดียวเลยนะครับ จานยนต์เอาต่ำก็ยังน้อยเด้อ บ่ต้องเอาเปนะจานยนต์มันยังสิได้คือยังตัวล่างไหม เจ้าจำตัวล่างได้บ่
เงื้องดังขึ้นเนี่ยเงื้องเงื้องดังให้มันได้ตรงกลางไม่รู้ครับขึ้นสูงขึ้นไป อันนั้นนั่นบ่ครับ
เนี่ย
ประมาณนั้นละ
ต้องวัดใช้กับหัวนี่เนาะ มีซ้ำกัน อืมเดี๋ยว
ประมาณนั้นครับ
เส้นหนึ่ง เส้นดักเส้นหนึ่ง
เราจะให้ระดับน้ำมันเท่ากันสองตัวนะครับ ซึ่งตัวนั้นปรับแล้ว
บ่ได้ เส้นนี้สี่จุดห้า
ต้องเอาคืนบ่หรือเอาลง
เอาล็อกให้เลย
ห้าแผงนะครับคือสองแผงหน้าแล้วก็สามแผงหลัง ก็อีกหนึ่งสตริงนะครับแล้วมาดู เสร็จแล้วเรามาดูกันนะครับ แล้วเราจะขึ้นแผงครับ วันนี้เราจะมาปิดงาน เรื่อง hook นะครับ hook หลังคาแล้วก็ rail นะครับ ส่วนนี้คือส่วนของห้าแผง นะเป็นหลังคาของ กระเบื้องหลังคาสังกะสีนะครับหลังคาเหล็กเมทัลชีท หลังคาเมทัลชีท นะชุดนี้คือสองแผ่น สองแผ่นหน้านะครับ ชุดนี้ก็จะวางอยู่ห้าแผ่นตามแบบนะครับ ตามแบบ นะชุดนี้ก็เป็นสามแผ่นหลักนะครับ ซึ่ง ที่เราใช้ขายกแบบนี้ ก็คือว่าองศามันไม่ได้นะครับ องศามันไม่ได้ก็คือหลังคาของมันลาดเอียง ลาดเอียงไปฝั่งนู้นนะครับ ฝั่ง ด้านนู้นนะครับดู ทิศตะวันออกคือฝั่งนี้นะครับ หลังคามันลาดเอียงนะครับทิศใต้ฝั่งนี้ก็เลยต้องยกรางด้านหลังขึ้น นะครับ ด้านหน้าก็ใส่ตัว L-feet นะครับ ตัวต่ำตัวสูงปกตินะครับ ส่วนด้านหลังใช้ตัวปรับองศานะครับ ทีนี้ตัวปรับองศาตัวนี้นะครับ พอใส่แล้วนะครับ มันยึดสกรูได้ลูกสกรูเดียว นะครับ ทีนี้เลยเราเลยใช้ตัว ยึดนะครับ ตัวยึดโยงตัวนี้นะครับ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงขึ้นมาของตัวราง นะครับ รับรองครับ ลมมาไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับนะครับ แน่นนะครับไม่โยกแน่น ไม่มีโยกเลยนะครับ แน่นแน่นอนนะครับ ตอนนี้กำลังใส่ตัวยึดโยง นะพอเสร็จแล้ว นะเราจะขึ้นแผงต่อไป นะครับ